สวัสดีครับท่านผู้ชม เจอกันใหม่เจอกันอีกครั้งครับ อาจารย์มงกุฎสิงหนันท์โหรดวงขุมทรัพย์ มารับใช้ท่านผู้ชมในข้อมูลโหราศาสตร์ธุรกิจการค้า การบริหารธุรกิจนะครับ สำหรับชาวราศีกันย์ ในปักษ์ที่ 2 ของเดือนกันยายน 2566 ครับ Welcome back ทุกคนนะฮะชาวราศีกันย์ ทุกๆคนที่เป็นชาวราศีกันย์ผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งครับ ในเวลานี้ใครที่ สนใจเรื่องราวของโหราศาสตร์ เป็นเรื่องปกติมากครับที่ พวกเราอาจจะได้ผ่านหู ผ่านตาได้ไปดู YouTube Channel ต่างๆนะครับในโลกของอินเทอร์เน็ต เกี่ยวกับราศีกันย์ การโยกย้ายดวงดาวของตัวเอง ก็คงจะได้รับคำชม คงจะได้ฟังเรื่องดีๆ คงจะได้ฟังดวงดาวนู่นนี้ในทางที่ดี เยอะกันแบบจุกๆ เปรมๆ ล้นๆกันมาเต็มที่แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไป channel ไหน เขาก็ชมราศีกันย์ดีกันหมดเลย มีความร่ำรวยอะไรก็ว่ากันไป ถ้าคุยกันกับอาจารย์มงกุฎในฐานะที่ปรึกษาทางธุรกิจโหรทางด้านธุรกิจโดยเฉพาะเนี่ย เราคุยกันแบบนี้ดีกว่าครับว่า เวลานี้เนี่ยดาวอังคาร ย้ายจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกันย์ในวันที่ 18 กันยายน 18 กันยายนดาวอังคารย้าย นะครับ ถามว่าการย้ายแบบนี้ มีคุณภาพที่ดีไหม นะฮะ ถามว่ามันช่วยใครต่อใครให้ เกิดคุณภาพ สมบูรณ์แบบไหม นะฮะ ก็ต้องบอกว่ายัง นะครับ ยังไม่ได้เกิดความสมบูรณ์แบบ ยังไม่ได้เกิดความ เสียหายอะไรนักหนาหรอกครับ ยังไม่ได้ขนาดนั้น ยังไม่ได้ขนาดนั้นจริงๆนะครับ เวลาดาวอังคารย้าย กระเถิบไปไหนก็ตามเนี่ย คนที่ได้ประโยชน์จริงๆจากดาวอังคาร นะครับ คือคนที่เป็นผู้ประกอบการธุรกิจเท่านั้น อันนี้บอกกันตรงๆนะฮะ ถ้าจะแชร์ข้อมูลในฐานะที่ ดาวอังคารเหยียบพวกเราอยู่ชาวราศีกันย์ ต้องบอกกันตรงๆว่า ตามหลักคัมภีร์โหราศาสตร์อินเดียเนี่ยดาวอังคารเป็นวรรณกษัตริย์ เมื่อดาวอังคารเป็นวรรณกษัตริย์ มีอิสรภาพในการคิด 100% ไม่ได้รับใช้ใครเหมือนวรรณแพทย์ ไม่ได้อดทนทำในสิ่งที่อึดอัดใจเหมือนวรรณศูทร แล้วก็ไม่ได้ ต้องลำบากยากแค้น ที่จะต้องทำอะไรที่มันแย่ลงไปกว่านั้นในวรรณะที่ล่างไปกว่านั้น นะครับเพราะนั้นวรรณกษัตริย์เนี่ยเป็นวรรณะที่มีสิทธิ์ในการจินตนาการการคิด การปรับเปลี่ยนและต้องออกคำสั่ง แน่นอนครับเป็นลูกน้องเขา เป็นลูกจ้างเขา คุณก็คงจะ ไม่ใช่ผู้ที่มีพลังเดียวกันกับวรรณกษัตริย์แน่นอน คุณไปสั่งเขาไปบอกเขาไปออกกฎระเบียบในองค์กรไม่ได้ คุณจะทำได้ต่อเมื่อ คุณทำธุรกิจ ในฐานะผู้ประกอบการ ในฐานะเจ้าของกิจการ เท่านั้น นี่คือหลักโหราศาสตร์อินเดียหลักโหราศาสตร์ธุรกิจ ดาววรรณกษัตริย์เคลื่อนเข้าเหยียบทับพวกเราชาวราศีกัน ถ้าอยากได้พลังจาก ดาวอังคารดวงนี้จริงๆคุณต้องหาอาชีพเสริมทำครับ ใครที่กินเงินเดือนอยู่ ใครที่ยังรับใช้ใครสักคนแล้วกินเงินเดือนอยู่ ถูกเขาจ้างงานกินรายได้เป็นรายเดือนรายสัปดาห์รายวันอยู่ ไปหาอะไรสักอย่างขาย เสริมเป็นอาชีพเสริม ไปหาอะไรสักอย่างทำเป็นรายได้พิเศษ ถ้าไม่ทำ ไม่ใช่ดาวอังคารให้ผลแน่นอนครับ อันนี้คือความเข้าใจแบบเอาเท็กซ์มาคุยกันนะ ใครฟังแล้วมองดูให้มันเห็นเหตุเห็นผลให้ชัด ผมฟัง ราศีกันอวยกันเองจนเยอะแยะไปหมดแล้วจนเขาเรียกว่าล้น แต่เอาจริงๆมันไม่เป็นอย่างนั้นหรอกท่านผู้ชม คุณอยู่เฉยๆคุณดีขึ้นไม่ได้ ถ้าไม่มีสาเหตุ ถ้าสาเหตุนั้นคืออะไร อังคารเทพคือวรรณกษัตริย์ตามพระคัมภีร์ เมื่อเป็นเช่นนั้นเราต้องเป็นผู้ประกอบการ แต่ไซส์ของเราจะเล็ก จะใหญ่จะกลางจะเป็นแบบไหนขึ้นอยู่กับทุนในมือ แต่ไม่ใช่ว่าเป็นลูกน้องแล้วมันจะมีรายได้เพิ่ม เจ้านายรักเราขนาดไหนก็ไม่เบิ้ลค่าตอบแทนให้ถึง3เท่า4เท่าเป็นไปไม่ได้ นะครับ ราศีกันเนี่ย มีดาวที่ต้องห่วงอยู่1ดาวแต่ตอนนี้เราต้องพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง ท่านที่ต้องการเครื่องประดับมงคลที่ทำจากหินแท้อัญมณีแท้ๆเชิญที่นี่ได้เลยครับมณีนาถเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีซึ่งตั้งอยู่ในห้างทอง Bangkok Golds ในห้างชั้นนำกว่า60สาขาทั่วประเทศไทยอัญมณีเครื่องประดับทองทุกชิ้นทุกองค์ผ่านมหาพิธีมงคลธาตุจากอาจารย์มงกุฎเรียบร้อยแล้วครับ กลับมาแล้วครับมาคุยกันเรื่องน่าห่วงนิดนึงนะครับ ดาวอังคารอยู่ที่ราศีกันย์อยู่กับพระสุริยเทพ นะอันนี้ถือว่าดีในทาง Vedic Astrology กษัตริย์อยู่ร่วมกับกษัตริย์ หากมีความปรองดอง ปรองดองได้เพราะอะไรเพราะเราเป็นเจ้าของกิจการ เราคิดเราอ่านเรามั่นใจนี่เขาเรียกว่าที่เราจะทำกับสิ่งที่เราอยากจะทำ มันเป็นเรื่องเดียวกัน ยังไงก็สำเร็จ แต่ถ้าเราเป็นลูกน้องเขา สิ่งที่เราอยากจะทำคืออังคารเทพ กับสิ่งที่เขาสั่งให้เราทำคือสุริยเทพมันคนละเรื่องกัน ไม่มีทางมีฉันทะคือความสุขความพึงพอใจได้แน่นอน เพราะฉะนั้น ตัวสำคัญที่จะต้องเข้าใจคือ เราต้องเป็นผู้ประกอบการให้ได้ ดาวพระราหูกับดาวพฤหัสบดีคุรุเทพสถิตอยู่ราศีเมษ ส่งสะท้อนมาที่ราศีกัน Sixth House หมายถึงความเข้ากันไม่ได้ เราจะขาดสองเรื่องนี้ในช่วงเวลานี้สักพักหนึ่ง เราจะขาดอยู่สองอย่างนี้ ตำราทั่วไปเขาบอกว่า ดาวราหูคือความวุ่นวายคือความหลงมัวเมาก็จริงอยู่ แต่ในความหมายทางธุรกิจ ดาวราหูคือความคิดสร้างสรรค์ ดาวพฤหัสบดีคือการศึกษา ศึกษาแบบไหนศึกษาแบบประสบการณ์ตรงครับท่านผู้ชม ไม่ใช่ฟังเขาว่า เคยชิมมะม่วงเปรี้ยวแบบไหนเราพูดถูกเพราะฉันชิมด้วยลิ้นฉันเอง ไม่ใช่เขาเล่าว่าเปรี้ยวแบบไหนเล่าให้ตายยังไงก็ไม่รู้มันเปรี้ยวแบบไหน สองดาวนี้ส่งสะท้อนมาที่ ตัวเราชาวราศีกันย์เราจะไม่เข้าใจ ว่าตัวเราทำอยู่นี้ถูกหรือผิด และเราก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงถึงจะได้ผลอย่างดีและเร็วๆอดทนไว้สองประการนี้ สิ่งที่เราทำให้ทำด้วยความมั่นใจทำไปเลย ไม่เบียดเบียนตัวเองและไม่เบียดเบียนคนอื่นทำไปเลยทั้งที่ไม่รู้ว่ามันใช่วิธีที่ดีที่สุดหรือเปล่า ดาวพฤหัสเราเสียอยู่ตอนนี้ทั้งที่รู้ว่าสิ่งที่เราทำมันไม่ใช่วิธีที่เร็วที่สุดได้มากที่สุดก็ช่างมันก่อน นี่คือวิธีที่คุณจะได้สิ่งดีๆในช่วงปักที่2ของเดือนกันยายนนี้ ยังไง ดาวพระศุกร์ ยืนอยู่ในตำแหน่งลาภเขาให้เงินให้ทุนให้โอกาสคุณ ไปทำสิ่งดีๆอยู่แล้ว ยังไงคุณก็มีโอกาสเป็นเถ้าแก่เป็นเจ้าของกิจการเป็นผู้ประกอบการได้อยู่แล้วในดวง ทำไมไม่ทำนะครับ จะเล็กจะน้อยขยับขยาย ถ้าคนที่ฟังผมเป็นเยาวชนเป็นนักเรียน ก็ยังทำได้ หาอะไรมาขายสนุกสนานเพลินๆไป ดีกว่าอยู่ภายใต้ กรอบของใครที่มันไม่เข้าท่า ดีกว่าอยู่ภายใต้กฎที่มันช้า เราลองเป็นผู้ประกอบการ ถ้ามันจะเจ๊งบ้างเราก็ยังได้เรียนรู้ นะครับว่าเราผิดพลาดตรงไหนวันหน้าเราก็คงจะไม่ทำมันซ้ำอีกแน่นอนนะครับ นี่คือเรื่องราวของชาวราศีกันย์ เน้นย้ำนะฮะ ถึงเวลาเป็นผู้ประกอบการถึงเวลาคิดที่จะทำอะไรสักอย่าง ยังไงเราก็ต้องใช้ดาวศุกร์ครั้งนี้ให้คุ้ม ท่านไม่ได้อยู่ที่ลาภของเรา ตลอดไปหรอก เดี๋ยวท่านจะขยับออกไม่กี่วันไม่กี่เดือนนี้ไม่อยากจะบอกวันเวลาเดี๋ยวเราจะ ประมาทเอาเป็นว่าไม่บอกให้เราตั้งใจทำดีกว่านะครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับชาวราศีกันย์ใครอยากทำธุรกิจอะไรลองคอมเมนต์มาดูว่าอยากเปิดร้านอะไรอยากทำอะไรนะครับขอให้พวกเราประสบความสำเร็จในฝันทุกๆฝันได้เวลาฝันและไปให้ถึงนะครับชาวราศีกันย์เจอกันใหม่ EP หน้าไลค์แชร์ Subscribe คอมเมนต์สวัสดีครับ